ดีครับ ก็ ในช่วงขับไปบ่นไปนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์คนสายตาสั้นขับรถโดยไม่สวมแว่นแบบผมนะครับ ต้องบอกกันว่าของผมสั้นประมาณ อ่าสองร้อยห้าสิบนะครับ บวกลบน่าจะบวกนะนะครับ บวกสองร้อยห้าสิบนะ ก็ระยะมองเห็นเนี่ยนะครับ อ่าละห้าร้อยเมตรอ่ะสำหรับสั้นระยะผมนะ ขับได้นะครับ ขับได้สบายเลยแหละนะ เพราะว่ามันมันไม่ได้มองมันมันไม่ได้แบบมัวอะไรขนาดนั้นนะครับ คือระยะห้าร้อยเมตรเนี่ยคุณเห็นแน่นอนนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เสาไฟฟ้าคนรถ หรือแม้กระทั่งสัตว์นะครับ อาจจะแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าหลุมนะครับตามท้องถนนเนี่ยบางมันมันอาจจะมองไม่เห็นในระยะห้าร้อยเมตรอาจจะ จะอยู่ที่ประมาณสักสิบยี่สิบเมตรนะครับ มองเห็นเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนสายตาสั้น อย่างผมอ่ะสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ ไม่มีผลนะครับ ขับรถได้สบายนะครับ ไฟดงไฟแดงเห็นหมดนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ สายตาสั้นขับรถนะ ก็แชร์ๆกันนะครับ ประสบการณ์นะครับ ข้างนอกข้างหน้าเห็นหมดนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ คนสัตว์หรือสิ่งของนะครับ เห็นหมดนะ ไฟดงไฟแดงเห็นแน่นอนครับ ยิ่งไฟดงไฟแดงนะ นะครับ แต่ยังไงก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ใส่จะดีกว่านะครับ เพราะว่ารายละเอียดดีเทลของ ระยะการมองเห็นมันจะดีกว่านะครับ เอาง่ายๆว่าเหมือนกล้องมันไม่โฟกัสอะครับ คิดสภาพนะครับ คน สายตาสั้นระยะนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสประมาณนึงนะครับ มัวนะครับ ไม่ชัดแต่มัว ไม่ชัดมากนะ แต่แต่ก็เห็นได้นะครับ ก็ <coughs> แต่แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ ก็ก็รู้ว่าสั้นก็ใส่นะครับ จะจะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะมันเรื่องด้วยของการกะระยะนะครับ บางทีดีเทลบางอย่างเรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับ บางทีขับขับไปเจอหลุมใหญ่อย่างเงี้ยตกลงไปก็ ทำมอไซค์ก็อุบัติเหตุนะครับ แต่รถยนต์อย่างมากก็ ก็ล้อหน้าหรือว่าช่วงที่มันตกมันมีปัญหา แต่ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังทางที่ดีคือใส่ดีกว่า แต่ก็แชร์ๆกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลืมแว่น หาแว่นไม่เจอนะครับ แล้วมีธุระด่วนต้องไปนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะอย่าง ต้องบอกกันว่าอย่างสายตาสั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้พิการอย่าง แต่ว่ามันไม่ได้พิการร้ายแรงอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับตาบอดสีนะครับ ก็ยังถือว่ายังแก้ไขได้นะครับ แต่ว่า นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสั้นขึ้นมาเรามีปัญหา อันผมอ่าคนสามร้อยลบสามร้อยเอ้ยบวกสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยอันนี้ขอขอประแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับผมสั้นแค่นี้นะนะครับก็ขับมองเห็นนะครับ อาจจะไม่ ดีเทลลึกมาก แต่ก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ อย่างหลุมอย่างอะไรเนี่ยมันก็มองไม่เห็นนะนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับขับช้าๆจะดีกว่า สองรอบแล้วนะครับคันนี้ จะชนกันละสองรอบนะ แค่แค่นี้แหละครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่มี sound effect ใดๆนะครับ เรื่อยๆครับ ตามสไตล์ช่องผมครับ ขี้เกียจครับขี้เกียจตัดนะ มันหลายขั้นตอนยุ่งยากนะโอเคแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ